การขลิบส่งผลต่อเรื่องของความรู้สึกขององคชาตหรือการหลั่งหรือไม่วันนี้มาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อรรถวุฒิ ลิมแสงรัตน์หรือหมอเบนซ์นะครับ จาก Doctor Story นะครับ โดยปกตินะครับหนังหุ้มปลายนะครับจะมีหน้าที่ในการห่อหุ้มบริเวณปลายองคชาตซึ่งเป็นบริเวณที่มีเส้นประสาทมาเลี้ยงจำนวนมากนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับบริเวณส่วนนี้ก็จะไม่ได้ออกมาสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกตลอดเวลานะครับ แต่จะออกมาในบางเวลาอย่างเช่นเวลามีเพศสัมพันธ์เป็นต้น เมื่อคนไข้ตัดหนังหุ้มปลายตรงนี้ทิ้งออกไปนะครับ ก็จะทำให้ตรงปลายอวัยวะเพศนะครับ สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกตลอดเวลา เช่น กางเกงในเป็นต้นนะครับทำให้คนไข้เนี่ยมีความรู้สึกไวต่อการกระตุ้นนะครับ แล้วก็กังวลว่าจะเกิดการหลั่งเร็วหรือไม่ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าอาการที่ไวต่อความรู้สึกหลังจากทำการขลิบนะครับ จะเกิดขึ้นอยู่ไม่นานนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ หกถึงแปด สัปดาห์นะครับ ความรู้สึกก็จะค่อยๆ ลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ คราวนี้หลายๆคนก็เลยสงสัยว่าอย่างนี้นะครับการขลิบเนี่ยจะสามารถทำให้ชะลอการหลั่งได้หรือเปล่า มีการวิจัยหลายชิ้นนะครับที่ยังมีข้อมูลขัดแย้งกันอยู่นะครับ ทั้งในส่วนที่การขลิบช่วยในเรื่องการชะลอการหลั่ง และอีกฝ่ายหนึ่งนะครับบอกว่าการขลิบเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหลั่งเลยนะครับ ดังนั้นนะครับผลของการขลิบต่อการชะลอการหลั่งเนี่ยจึงขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับไม่สามารถบอกได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าการขลิบเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยชะลอการหลั่ง แต่สิ่งที่มีประโยชน์จากการขลิบนะครับก็คือในเรื่องของการดูแลความสะอาดที่ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆนะครับรวมถึงป้องกันมะเร็งด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ